แว่นกรองแสงสีฟ้าที่กรองแสงจากมือถือหรืออุปกรณ์ดิจิตอลมีคุณแม่หลายๆท่านถามกันเข้ามาเยอะว่ามีประโยชน์หรือมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน แสงสีฟ้าเป็นแสงที่กระตุ้นให้สมองตื่นและก็รู้สึกว่าเป็นเวลากลางวันฉะนั้นการที่แสงสีฟ้าเข้าตาในช่วงเวลากลางคืนจะทำให้เด็กนอนหลับไม่สนิทหรือนอนหลับได้ค่อนข้างสั้นนั่นเอง เนื่องด้วยในยุคปัจจุบันเราหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลค่อนข้างยาก การที่เราใส่แว่นกรองแสงสีฟ้าจะเป็นการช่วยลดพลังงานที่เข้าตาให้มันน้อยลงนั่นเอง แต่สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่อยากให้เด็กๆใส่แว่นลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ ให้ปรับแสงสว่างของหน้าจอให้น้อยลงปรับความสว่างของห้องให้มากขึ้นและก็รักษาระยะห่างระหว่างดวงตาเด็กกับหน้าจอมือถือหรืออุปกรณ์ดิจิตอลให้มากที่สุดเพียงเท่านี้ก็ช่วยถนอมสายตาของเด็กๆได้แล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกบหมอแว่นตา